ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Kirby the Forgotten Land ใน EP ที่ 13 นะครับ ตอนนี้ เรามาถึงด่าน คิดว่าน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีต่อแล้วนะฮะ ในแมปนะ ก็ต้องลองดูกันฮะสำหรับ EP นี้ ไปลุยกันดีกว่านะ เคลียร์ stage แล้วก็ความลับ 4 อย่างเลยงั้นเหรอ The Unexpected Beast King มาแล้วเคอร์บี้มาในชุดหิมะนะ แต่ยังเป็นหิมะขั้นแรกอยู่เลย พร้อมโทมาโต้เอ็มนะ ไอ้น้ำยาที่เคอร์บี้ซื้อใน EP ที่แล้ว ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้เอามา เคอร์บี้คิดว่าเคอร์บี้น่าจะสู้ได้ เพราะว่านี่ฮะ อ๋อ คิดว่าเคอร์บี้น่าจะเลือก อันนี้นะ <laughs> หมา ว้า อะไรพี่หมา ว้า บอกให้เคอร์บี้โหดนะ พ่นไส้แตกเลย นี่แน่ ไปลุยกันนะ เป็นปราการด่านสุดท้ายหรือเปล่า เอ๊ะ มีกรงอะไรด้วยตรงนี้ อ๋อเป็นกรงที่ขัง Waddle Dee นะ มาแล้ว โอ้ดู Waddle Dee ตัวสุดท้ายงั้นเหรอ อย่าทำอะไรข้าเลยนะอย่าทำอะไรข้าเลย เอาข้าไปไหนกัน เคอร์บี้มาแล้วนะ โอ้ เปิดเผยโฉมหน้าเฮ้ย ชิงอะไรอยู่เนี่ย สู้เลยงั้นเหรอเคอร์บี้บินโฉบ ชิงดีดีดีอะไร อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เคอร์บี้บินโฉบ มาฮะสบายพ่นนะพ่นดิล้มอย่างเงี้ย เคอร์บี้โหดนะ แล้วก็บินโฉบ บินโฉบต่อเนื่องพ่นกลางอากาศด้วยนะ ไปไหนแล้วคิงดีดี บินโฉบนี่นี่แน่นี่แน่ อุ้ยหลุดหลุดหลุด <laughs> มาพ่นพ่นอัดพ่นอัดเข้าไป หลบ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  แน่ซ้ำเบ้าอีกแล้วนี่กระเด้งเลยฮะ ดูการพ่นอัดนี่นี่นี่ แล้วไงต่อ โอ้เขาหลบไปนู้นแล้ว โอ้ยถือเสาเข็มอันเบลอเลยโมโหแล้วนะ ชิงเดเด ดูการฟาดโอ้ รุนแรงน่าดูเลยนะ เผาเผาเผา โอ้ยโอ้ยเคอร์บี้บินก่อนปุ๊บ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  คิงเดเด้มาโอ้ยโอ้ยโดนไปถ้าจะอ่วมโอ้ย แรงจัดชวินโฉบบินโฉบบินโฉบเคอร์บี้ว่าจะไม่กินโทมาโต้เอ็มนะ โอ้ยไหวไหมเนี่ย กินก่อนอมอมอม ไม่ได้แล้ว ไม่ทันการกินก่อนนี่ใช้โทมาโต้เอ็มนะ บิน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  บินแล้วก็บินโฉบว้าวโอ้โหขลบขลบ บิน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  โอเคพ่นแล้วก็บินโฉบนี่แน่ โอ้ย มาแล้ว เอา Waddle Dee คืนมานะ ได้ blueprint ด้วยงั้นเหรอ Homing Bomb blueprint เหรอ โอเคมีความลับอะไรไหมไม่มีนะเคอร์บี้พ่นเขายังไม่ตายนะเคอร์บี้พ่นตด <laughs> พ่นนี่แน่ ไอ้แน่ นี่เป็นไงล่ะ มาเคอร์บี้มาช่วย อย่างเท่นะชุดมังกรขั้น3ให้ เขาให้เราทำอะไรบ้างนะ <laughs> Swallow King Dedede ด้วย hammer เหรอ โอ้ย อุ้ย โอ้ยมาจับเอลฟีนมาได้ไง จัดการมัน เฮ้ย เอาจับเอลฟีนไปเฉยเลย นึกว่าจะจบแล้ว <laughs> ไม่จบใช่ไหม โอเคตรงนี้เราช่วยได้4นะ แล้วเคอร์บี้จะไป ช่วยเอลฟีนได้ที่ไหนเอ่ย อ้าว ยังมีต่อนะเคอร์บี้คิดว่าจะจบแล้ว Original Wasteland เนี่ยเหรอ เอลฟิลีนนะเอลฟิลีนโดนจับโดยคิงเดเด ตอนนี้ต้องสำรวจพื้นที่นี้เพื่อจะช่วยเอลฟิลีน โอเค West Light Begin ลุยเลยฮะเคอร์บี้โมโหนะจับเอฟิลีนไปตอนนี้เคอร์บี้เหลือคนเดียว โอ้ เป็น ทะเลทรายขั้นสุดเลย เอ๊ะ เคอร์บี้อยากอมมานะตัวนี้ มาให้เคอร์บี้อมได้ดีๆวบ นึกว่าจะแปลงร่างได้ เคอร์บี้มาอมคืนก่อน <laughs> โอเค เผาพวกนี้ได้ไหม โอ้ย <laughs> พวกนี้น่าจะเป็นหมาในงั้นเหรอ เคอร์บี้โฉบนี่นี่ เฮ้ยงูงูงู งูเกงกอง นี่แน่ เคอร์บี้คิดว่า เป็นปืนน่าจะดีอะนะมาฮะ เดี๋ยวก่อน ก่อนจะเป็นปืนเดี๋ยวเคอร์บี้ดูดงูก่อน ว้าบ แล้วก็พ่นเลยฮะ <laughs> ดูงูบิน โอเค เปิดหีบก่อน โอ้5 อันนะฮะต้องรวบรวม จัดการ นี่เป็นปืนจะเล่นง่ายอะนะ นี่ ของกิน แล้วก็เหรียญอีกนิดหน่อย นี่แน่กระโดดยิงด้วยนะ อันนี้เขาให้เราทำอะไร อ๋อ เปิดไปตามทางนะ นี่แน่ ตรงนี้ นี่โอเคเปิดล็อกละ เพื่อที่จะเอาผลึกหนึ่งอัน โอเค ต่อไป ตรงนี้มีเป้าให้ยิงนะ หมา ยิงไป อะไรเปิดเลย แค่เนี้ย <laughs> โอเคฮะ ยิงพวกนี้ให้หมดก่อน นี่นี่นี่ โอ้แมปค่อนข้างกว้างอะนะ โอ้ยพวกนี้อึดจัง เคอร์บี้ดูดได้ไหม ดูดตัวเนี้ย อ้วบ พ่นใส่พี่งูเลย <laughs> เดี๋ยวเคอร์บี้ไปเอาปืนคืนก่อน แล้วก็ดูดอันนี้นะ มา เคอร์บี้ปากกว้าง ว้าว เป่าฝุ่นนะ เอ้เข้าท่าฮะเป่าฟ้า มีที่ตรงไหนให้เป่า ฟ้า ฮ่า ฟ้า โอ้กาชาปองด้วยนะ ตรงนี้เป่าได้ไหมฟ้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราพลาดเนินอะไรไปไหมนี่แน่ ว้า ว้า โอเคไม่มีอะไรตรงนี้ น่าจะต้องเดินหน้าต่อ ดูรอยเท้าของเคอร์บี้สิ <laughs> โอเค หมาสองตัวเขากำลังทำอะไรกัน เคอร์บี้กำจัดเลย ตรงนี้ ว้า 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 โอ้ โอ้โอ้ มีแซลมอนทูน่าให้กิน เออ โอเคปลดล็อกผลึกเขียว ก็ค่อยไปนะ นี่ เฮ้ยโอ้ย มันล้มลงมาทับด้วย เพอไม่เป่าฝุ่นอยู่นะ <laughs> แหมมันจะล้ม เพอไม่เป่าทิ้งเลยนะ กินปลาทูน่าโอเคมีกระไดให้ปีนขึ้น อย่างฮะเคอร์บี้ยังไม่ไป โอ้ตรงนู้นไปต่อตรงนู้นโอเค เข้าใจละมา โอ้บอสกันเหรอ ยิงเลยงั้นละ โอ้ย เดี๋ยวนะ ค่อยๆยิงไปฮะ เคอร์บี้ชาร์จว่าโอ้ยไม่ได้นะ ถ้าชาร์จยิงแล้วเลยเป็นเป้านิ่งอะนะ นี่แน่ หลบก่อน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  ชาร์จเลย นี่แน่ ขอชาร์จแบบเต็มๆได้ไหมโอ้ย stun มาเลยโมโหเหรอ ขอชุดใหญ่หนึ่งที ยิงธรรมดาโอ้ยโดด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  บินโต้ลมบินโต้ลมโอ้ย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  ว้าย ยิงเลยชุดใหญ่เลย โอ้ยโอ้ย ability หลุดนะ มาเคอร์บี้โอ้ยหลุดอีกแล้ว นี่จะตายแล้วจะตายแล้ว ไม่ยอมตายงั้นเหรอนี่แน่ ยิงซ้ำด้วยซ้ำซ้ำ <laughs> อ่ะโดดลมมา โอ้ย ไม่เอานะเคอร์บี้ไม่เอาลมเลย น่าจะปลดล็อกไว้นั่นดีอะนะ โอเคกาชาปองด้วย ช่วย Waddle Dee แล้วนะ3ตัวนะนี่เพิ่งตัวแรกเอง ด่านใหญ่น่าดูเลยนะสำหรับด่านทะเลทรายนี้ โอเค เปิดหีบมาบูปิ้นกันล่ะ Crystal Needle เคลียร์หมดแล้วนะ ก็ไปทางนี้ต่อ เหมือนมันจะล้มอะนะ ล้มทางไหนเอ่ย <laughs> นี่แน่นี่แน่ มีทางไปทางลับอะไรตรงนี้แถวนี้ไหมไม่มีอะนะ ด้านขวาล่ะ โอเคไม่มี ไปฮะ ลุยต่อ ตอนนี้ต้องลุยเดี่ยวแล้ว เคอร์บี้เล็งยิงรอเลยเนี่ย นี่ ของมันแรงอะนะ ฮ่าฮ่า ยิงอันนี้โอเค อันแน่ หลบ เฮ้ยลูกไฟลูกไฟ โอเค เสียง Waddle Dee อะนะ อยู่แถวไหนหนอ เตรียมหลบเลยฮะ นี่ สามอันสบาย โอเค จัดการพวกนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะใช้อะไรเอ่ย คิดว่า Waddle Dee น่าจะอยู่ข้างใต้เนี่ยนะ เคอร์บี้ลองอมมันนี้มาก่อน แล้วเคอร์บี้จะเป่าอะไรได้อะ เป่าเสาเหรอโอ้ โอ้ เดี๋ยวมีหีบด้วยมีหีบ ว้าว กาชาปองอีกแล้ว มาฮะ Waddle Dee อยู่ข้างในแน่เลย ตัวที่สองนะ โอเคอาจจะต้องคลายหรือเปล่าอ๋อไปได้ต่อนะ โอ้ เป่าฟู เป่าไอ้ตัวนู้นก่อนนะ ฟู เป่าพี่หมาฟู ฟู เราต้องเป่าให้เสา ล้มลงนะ ว้า ตุ้ม โอ้ ทางลับงั้นเหรอหรือว่าเป็นทางไปต่อ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนนะ ข้างหน้าน่าจะเป็นอุ้ย น่าจะเป็นทางไปต่อนะ ว้า เป่าพวกนี้ก่อน ไม่ถึงนะ ว้าว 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 มีอะไรด้วยพี่งูอ่ะ ว้าว โอเคตรงนี้น่าจะเป็นทางลับอ่ะนะเดี๋ยวเคอร์บี้เข้าทางนี้ก่อน ลงไปดู วิ จิ้งจกกันเหรอว้าว เสาน่าจะล้มอ่ะนะ สบายฮะ easy เก็บกาชาปองมา ไป ตรงนี้เราเป่า ว้าวแล้วก็หลบ กระโดดกลับ <laughs> ตัวที่สามครบแล้ว กลับบ้านไปรอที่บ้านนะ โอเค โอ้ ร่วงเฉย <laughs> กระโดดไม่ขึ้น ตัวแบนแล้วก็หนักอะนะ ขึ้นไม่ได้ โอเคฮะตรงนี้เคลียร์ไปต่อ เขาพี่กำลังสังเกตเป้าลอยนะว่ามันมีเป้าลอยให้ยิงไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะ แล้วเคอร์บี้จะหลบยังไง <laughs> ตัวเป็นแนวยาวพอดี โอเคน่าจะเคลียร์แล้วแต่หาเป้าลอยไม่ครบอ่ะนะฮะ มีแถวนี้ไหมล่ะ ก่อนที่จะช่วยเพื่อนๆนะ ด้านขวาก็ไม่มีแล้วหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวมีทางด้านหลังหรือเปล่าไปได้เปล่า ไปได้นะ แต่เขาให้เราไปไหนอะ เอ้า มาได้เฉยเลย <laughs> มาได้แบบงงๆอะนะ ไม่เป็นไร ในเมื่อมีให้เคอร์บี้สำรวจงี้ก็ ไม่น่าพลาดนะ มาเปิด ยังไงต่อ เหรียญร่วง ผลึกเหรอ โอเค5อันงั้นเหรอ สบายฮะ เอา เราต้องไม่งกเหรียญนะแบบนี้ บางทีอาจจะมีเหรียญเขียวซ่อนอยู่ในหีบนะ นั่นไง เอ้ย ตัวนั้นห้ามกิน <laughs> อ่ะ อันนี้กัน เฮ้ย2อันนะ โอเค ใจเย็น ครบฮะ เรียบร้อย รวมกันเป็นดาว แล้วก็จะเปิดทางตรงนี้ขึ้นมา ไป เก็บให้หมดเลย ว้าว ไอ้ โอเค เคลียร์ หมดแล้ว แต่ไม่มีเป้าลอยให้เรายิงอะนะ มีไหมแถวนี้ไม่มีอะนะ ไปฮะกลับ ถ้ามาส่งตรงนี้นี่เอง เอ๊ะมีเป้าลอยแถวนี้แม่ <laughs> ไปเคลียร์จบ ด่านนี้ ให้ เนี่ยชุด3ไฟ เทคเก็ตนะ ไม่ได้ Defect the Lost Squishy เหรอ เอ๊ะมันมีความลับอะไรเพิ่มขึ้นมานะในด่าน อันนี้เป็น โบลสโตเมาส์เคอร์บี้นะ ว่า แม่เสือสาว คอโรไร อ๋อกระต่ายคู่ฮะ โลลาบิโลลาบิโลกับโอลาบิโล ฮ่า เคอร์บี้บอม แล้วก็วาร์ปสตาร์ ไปกลับกัน ให้ อ่ะฮะปลดด่านต่อไปเรียบร้อย Searching the Oasis กันเหรอ โอ้ มี mission ให้ทำด้วยนะ mission ย่อย โอเค แล้วเคอร์บี้กลับ ไปที่หมู่บ้าน Waddle Dee ก่อนนะ เผื่อมีอะไรใหม่ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรฟรีแล้วด้วย เอ๊ะทำไมเพื่อนเรา อ๋อ นี่ไง ปลดล็อก อะไรขึ้นมาแล้วอะนะ โอ้ โซนนั่งตกปลางั้นเหรอ 155 Waddle Dee นะ สามารถ ทำอะไรได้เนี่ย Flat Fishing น่าสนใจมากเลยนะ นี่แหละจุดมุ่งหมายของเคอร์บี้ ตอนนี้ Bomb Ability สามารถ Evo ได้นะ Needle ด้วย Needle รู้สึกจะได้เป็นขั้น3แล้วนะ ไปตกปลากันนะ ว่าแต่ พวกนายนั่งกันอย่างชิลเลยนะ เดี๋ยวดูอันนี้หน่อยนะ อันดับ1แล้วเหรอ300 กรัมตกได้ปลาอะไรวะเนี่ย มาฮะ เคอร์บี้ตกปลาโชว์เลย เล่นยังไงเอ่ยY สามารถตกไซส์ปลาได้หลายอย่าง โอเค เอ๊ะ โอเค เอ้ย ฮะ ตัวมันเล็กไปนะเคอร์บี้ <laughs> ได้เหรียญ1อันเนี่ยนะ ให้ตายเถอะ ทำยังไงถึงจะได้ตัวใหญ่ล่ะ ดูท่าดึงแล้วก่อน <laughs> เอื้อ มา เอานึกว่าจะตัวใหญ่ ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหม มา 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 อืบ โอ้ ตัวเบลอเลย มีตัวใหญ่กว่านี้อีกไหม มา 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 ขอแบบจัมโบ้เลยนะ โอ้ <laughs> ได้ตังค์น้อยนะ แต่ว่า อยากเห็นว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะ เออ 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 เฮ้ย โอ้ ตัวนี้เบากว่าตัวที่แล้วนะ เอาไหม <laughs> เออ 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 โอ้ตอนนี้เคอร์บี้ตกได้แต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ 7.8 กรัมนะ มาฮะ อืม เออ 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 เอ้ย ยังมีอีก เอ้ย ตัวนี้น่าจะใหญ่มากเลยนะ อุ้ย อุ้ย ให้ตายสิ นี่มันปลาอะไรกันเหรอ เขาไม่อยากได้ปลาแบบนั้นใหม่อะนะ มีอีกไหมโอ้ไม่ได้นะ 7.8 อีกแล้ว ทำไงถึงจะได้ปลาแบบเมื่อกี้นี้ใหม่ ไม่คิดว่าจะดึงแบบ <laughs> มา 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 อุ้ยไม่ทันนะ โอ้โห <laughs> โอเคฮะงั้นเดี๋ยวไปดูอันดับกันดีกว่าสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราจบแค่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยเจอใหม่ที่ EP หน้าลุยเมืองทะเลทรายกันต่อนะตอนนี้อันดับน่าจะเป็นเคอร์บี้นะนี่ไง อันดับ1นะ2 3ก็เป็นฝีมือของเคอร์บี้เอง ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ